เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับหลังจาก re-rank มาก็ตอนแรกไม่รู้จะเอาคอนเทนต์อะไรมาเพราะว่าซึมๆอยู่นะลูกว่าไม่เข้าก็วันนี้มีคอนเทนต์หนึ่งที่แบบไม่ไม่เป็น replay เกมหนึ่งที่แบบผมคิดว่าเฮียแม่งโคตรมันเลยเกมเนี้ยที่จะแบบเอามาให้ดูกัน ก็แบบ ตอนนี้กด rank ก็เจอเจอแต่พวกตรงๆก็คือใครกด โซโล่ก็อาจจะเจอคนที่ rank ต่อต่ำกว่าพอกดเป็นทีมก็เห็นบ่นๆกันว่าจะเจอพวกที่แบบ rank สูงๆหรือก็ไม่ก็แบบว่าทีมใน Pro League นะ ก็คิดอะไรมากครับผม พวกผมก็แพ้กันมาเหมือนกันนะต่อเป็นทีมใน Pro League คือมันไม่มีใครที่จะแบบเมมได้ทุกตาหรอกนะ ก็เดี๋ยวมาดูตานี้แล้วกันตานี้เป็นหนึ่งตาที่แบบค่อนข้างมันมากเลยนะเดี๋ยวเราเข้าไปชม replay กันเลยดีกว่า ไป มาครับผมก็ฝั่งผมก็ผมก็มากับบิงคินะอีกคนหนึ่งก็โอ๊ยอะไรหักก็ไม่รู้นะและอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นนินวลอดกอฟซิล่าแล้วก็การซ่าน่ารักนะคือตานี้ก็คือถ้าเกิดดูจากชื่อคือเล่นกันเป็นทุกคนเลย line up ก็ เหมือนเป็น line up แบบพอๆกันเลยฝั่งนู้นก็เป็นมากิโรนแล้วก็ลิง line up ที่ในแข่งเหมือนกัน line up ที่ผมฝั่งผมก็เป็นซากุ โอดะแล้วก็เซนโดนะก็เริ่มจัมบอลมาครับผม แน่นอนว่าเทสึยะน่าจะได้นะแน่นอนจัมไปครับผมบอลมาที่ลิงครับผมมากิเข้ามา cross ซากุครับผมเพื่อให้ลิงเล่นง่ายแล้วก็จังหวะนี้ก็ step back ออกไปไม่ลงแล้วโอ้โหแต่ว่ายังเก็บ rebound ไว้ได้โดยเทสึยะครับ มากิอีกรอบนึงรอบนี้ซากุล้มยังไม่ทำครับผมแต่ลุกขึ้นมาตบได้นะเพราะว่าใช้ layup ขาวครับผมสำหรับเกียวตะ โอ้โห dunk อีกรอบหนึ่งก็ตบได้ครับแต่เก็บไม่ได้นะเทสึยะมามากิส่งลิง layup มาแต่ก็โดนครับผมแล้วก็มากิก็จะเลขาว แต่ หมดเวลาไปซะก่อนนะจังหวะนี้ ฝากบอลมาเซนโดเซนโดหลอกมาซากุหลอกมากิได้ครับจังหวะนี้ก็ ออกมายิงโล่งๆนะลูกนี้ ตั้งบอลกันใหม่ครับที่มากิ มาใหม่ครับผมฝากก่อนเทสึยะมาที่คิโยตะรอบนี้ขึ้น dunk หรือเปล่ามากิได้มาทีนึงโอ้โหรอบนี้ทำได้ดีครับคิโยตะคือ ซากุนี่โดดไปแล้วนะโดนหลอกไปแล้วแล้วก็เรียบร้อยครับผม dunk ไปไม่มีใครขึ้นบล็อกมาที่โอดะ มาอีกรอบหนึ่งครับผมรอบนี้ยิงมาติดรบกวนครับผมไม่ลงไม่เป็นไรยังเก็บ rebound ได้โดยซากุ มาใหม่ อีกรอบหนึ่งโอ้โหเล่นสองทีแล้วหรือเปล่าจังหวะนี้ไม่สวยเท่าไหร่ครับอ้าวซากุก็เสียบอลครับผมเมื่อกี้เซนโดอุตส่าห์เก็บได้แต่ว่าลูกนี้เซนโด fadeaway นะมากิถอยลึกไปหน่อยครับผมก็เลย โล่งนะ มาใหม่ครับคิโยตะ โอ๊ยมากี่ล้มครับผมไม่ใช่เซนโดไอซากุล้มนะแต่ว่าไม่ยอม dunk นะคิโยตะเป็นเลขาวนะแล้วก็เซนโดตบได้ครับลูกนี้ อีกรอบหนึ่งโอ้โหลูกนี้ตบไม่โดนครับผมสำหรับซากุระงิฮานามิจิ ตั้งกันใหม่ครับเซนโด ฝากมายิงลูกนี้ลงอีกแล้วอ้าวแต่ไม่ลงครับผมโอ้โหเสีย rebound ด้วยครับผมเรซิยะ rebound ได้ มาใหม่ ที่คิโยตะ มา step back ออกไปนะตบได้โดยเซนโดแต่ว่าไม่มีใครเก็บบอลครับเพราะว่าโอดาขึ้นตบเหมือนกัน มาใหม่ที่คิโยตะมาลองเลสองจังหวะครับไม่ลงลูกนี้โอ้โหมากิตีเข่านะตบไปแล้วครับผมแต่ซากุระงิมาซ้อนตบจังหวะสองได้ทัน ตั้งบอลกันใหม่โดยเซนโดลูกนี้ลงไหมไม่ลงครับไม่ลงด้วยแต่ทิปได้ครับซากุแล้วก็เก็บ rebound มาได้เริ่มกันใหม่ โอ้มาที่โอดะโอ้โหโชคไม่ดีครับลูกนี้ล้ม มาใหม่คิโยตะ มากิล้มครับผมโอ้แต่เซนโดไม่ปล่อยครับผมสะบัดมือตบไปลูกนี้แต่ยังเก็บบอลไม่ได้อีกเหมือนเดิมนะคิโยตะขึ้นก็โดนตบครับมากิขึ้นโอ้โหลูกนี้คือทำดีมากครับแล้วก็ส่งให้เทสึยะยิงไปโล่งๆนะปกติเทสึยะจะไม่ลงนะแต่น่าจะได้ buff จากมากิครับเลยลง มาใหม่เซนโดเข้าไปจะหลอก layup โอดะยิงลงไหมโหไม่ลงครับลูกนี้ยังดีครับผมที่ tip in แล้วเก็บ rebound ไว้ได้อุ้ยเซนโดทำอะไรจะกดผิดหรือเปล่าครับเสียบอลไปเลยถ้าเกิดโดนทิ้งหานี่เหนื่อยเลยนะเพราะเราทำแต้มค่อนข้างยากโอ้โหแล้วลูกนี้ซากุโดดพลาดครับผม ทำให้คิโยตะได้ dunk ไปนะเอาละครับตามสี่คะแนนแล้ว ซากุยิงโอ้โหลูกนี้ไม่ลงครับผมนับผิดหรือเปล่าโอ้โหเสีย rebound ด้วยเทสึยะเก็บได้ ส่งมาคิโยตะน่าจะมี ultimate แล้วหรือเปล่าครับผมมากิมา diff ข้างในให้ซากุล้มโอ้โหแต่ลูกนี้เซนโดตบได้ครับผมถือว่าช่วยกันได้ดีในจังหวะนี้ โอ้โหลูกนี้จังหวะ ultimate โอ้โหแต่ถ้าออกครับเซนโดบล็อกไปหกแล้วก็โลนเก็บบอลได้แต่ก็โดนตบ ซากุก็บล็อกไปหกเช่นกันครับคือเกมนี้บล็อกกันแบบสนั่นจัดเลย มาครับผมตอนนี้ต้องทำแต้มคืนก่อนใช้ ultimate ไปเหมือนแอนิเมชันจะออกหรือเปล่าสำหรับเทสึยะครับแต่ว่าตบไม่ลงนะลูกนี้ ตั้งบอลมามากิ ตบครับผมแต่ว่าเก็บได้โดยเทสึยะ คิโยตะเอาใหม่ คิโยตะ step back ออกไปเซนโดตบได้ครับผมแต่เก็บบอลได้ด้วยมากิอีกแล้วนะเก็บบอลกันดีมากๆมากิเลขาวมาตบได้โดยเซนโดคิโยตะ dunk ซากุก็ไม่ปล่อยครับลูกนี้ มาใหม่เซนโดโอ้โหลูกนี้ hop มาไม่รบกวนครับโชคร้ายมากๆนะสำหรับคิโยตะคือน่าจะเลยพัดไปนิดเดียว มาใหม่เซนโดขึ้น dunk dunk ขาวนะแต่ก็ยังตบไว้ได้ครับคิโยตะ step back ออกไปลูกนี้ไม่ลงครับผมสามแต้มแต่ว่ายังดีที่เทสึยะเก็บ rebound ไว้ได้นะ มาใหม่เทสึยะ ultimate ตบได้ไหมโอ้โหตบได้ด้วยเซนโดครับผมลูกนี้เมื่อกี้ซากุล้มไปแล้วนะ โอ้โห ลูกนี้แอนิเมชันออกแต่ตบไม่ลงนะครับสำหรับซากุระงินะ คือเกมนี้มันมันมากๆ คือแบบ มันมันทั้งแบบเกมบุกทั้งเกมรับเลยครับผม เพราะว่าแบบต่างคนต่างตกกันได้ก็ลูกนี้ยิงไม่ลงนะ แต่ว่า ulti ยัดกลับเข้าไปได้ครับสำหรับซากุระงิ คือแบบโคตรมันเลยเกมนี้ตอนผมเล่นนี่คือแบบ เดือดจ้าดโอ้ลูกนี้เซนโดล้มมาโห แล้วก็โอดะตบไม่ได้ครับผม ซากุไม่น่าจะอยู่ในตำแหน่งที่ตบได้อยู่แล้วครับ เพราะว่าเมื่อกี้ต้องเข้ามาสอนใต้แป้นนะเผื่อเขา layup เอาละครับ มีใครมี ultimate หรือเปล่าทำแบบนี้น่าจะเป็น ultimate ของโอดะครับ เพราะว่าโอดะยังไม่ได้ใช้ ultimate เลย เซนโดส่งมาโอดะสามวิสุดท้ายไม่มีใครตบได้ครับผมไปลุ้นกันช่วงต่อเวลานะ สำหรับเกมเกมนี้ มากิลองยิงครับผม คือแบบนี้ไม่ดีนะหมายถึง ฝั่งนู้นเขาได้เปรียบนะเขามี stack สามแต้มแล้วมากิเป็นตัวที่ยิงสามแต้มโดยไม่ต้องใส่ rune สามแต้มมีโอกาสลงนะ มา jump ball ครับผมแน่นอนเทสึยะได้อยู่แล้วนะ มาใหม่ครับผมตั้งที่เทสึยะมากิ diff ล้มโอ้โหเซนโดไม่ปล่อยจริงๆครับเกมนี้แต่ว่าเทสึยะก็ยังเก็บได้นะ โอ้โหเคียวตะขึ้นแต่ว่าซากุไม่ยอมครับผมไม่ปล่อยเหมือนกันโอ้โหมากิหลอกแต่ก็ไม่ปล่อยครับผมซากุระงิบล็อกไปสิบแล้วนะสำหรับเกมนี้ เซนโดก็น่าจะบล็อกสิบแล้วเหมือนกันนะสำหรับเกมเกมนี้ เอาละครับ ultimate เอาสกอร์ชัวร์ก่อนโอ้โหแต่ตบได้เลยเทซึยะครับผมขึ้นนำกันไม่ได้เลย มาใหม่เซนโด ขึ้นไป ซากุโอ้โหลูกนี้โอ้โหแต่ยังดีที่โอดาเก็บบอลได้ครับแล้วก็ยิงโอ้โหติดรบกวนแต่ลงนะลูกนี้ถือว่าโชคดีนะ เพราะว่า shot clock เมื่อกี้นี้ไม่รู้ใครจะเป็นคนปล่อยบอลแล้วครับผม โอ้โหลูกนี้คือทำได้ดีนะมากิคือเมื่อกี้จะเห็นว่าซากุเนี่ยวิ่งออกไปรอแล้วเพราะเห็นเซนโดล้มนะแล้วก็ส่งบอลให้คิโยตะ dunk แทนนะก็เหมือนเสียจังหวะไปนิดนึงลูกนี้ยิงมาโอ้โหโชคดีครับผมที่โอดะยังเก็บ rebound ไว้ได้นะ เพราะว่าซากุเสีย rebound แล้วคอกันแบบนี้เหมือนจะมีคนมี ultimate หรือเปล่าครับผม โอ้โหไม่มีครับเอาแล้วเซนโดยิงไปลูกนี้ โอ้โห ultimate ว้าวครับผมสำหรับซากุครับลูกนี้คือแบบควรจะชนะได้แล้วนะแต่ว่ากด ultimate แล้ว ไม่ได้นะต้องไปลุ้นกันช่วงต่อเวลาครั้งที่สองครับสำหรับเกมเกมนี้คือบอกแล้วว่ามันจริงเกมนี้ มาครับ คิโยตะ dunk มือซ้ายแต่ก็ยังตบได้ครับโดยซากุ ส่งมาโอดะยิงลูกนี้ลงไหมลงครับผมก็ขึ้นนำแล้วสำหรับเกมนี้จะต้องรักษาสกอร์ให้ได้หรือเปล่า มากิอีกครั้งหนึ่งส่งมาคิโยตะ quick dunk แต่ก็ไม่ได้ครับไม่ผ่านมือซากุนะ โอ้โห ลูกนี้ก็ไม่ผ่านนะ เพราะเซนโดตบไม่โดนแล้วแต่ยังดีครับผมที่ซากุมี ultimate เอาแล้วถ้าทำ play นี้ได้จะนำสี่คะแนนได้เกมนี้ไปแน่ๆ ส่งมาแบบนี้เหมือนว่าใครสักคนจะมี ultimate หรือเปล่านะ โอดะ โอ้โห ลูกนี้คิโยตะทำได้ดีครับผมยังบล็อกไว้ได้อยู่นะ เพราะถ้าปล่อยบอลได้ก็มีโอกาสแล้วนะ คิโยตะกด ultimate มา โอ้โห ตบไม่โดนครับทั้งเซนโดทั้งซากุเลย เอาแล้ว สิบเจ็ด วิสุดท้ายสำหรับ shot clock จะทำยังไง สามารถเล่น play สุดท้ายได้ โอ้โห ไม่ลงลง แต่ว่ายังดีครับ เก็บ rebound ได้โดยโอดะเอาแล้วโอดะ call เพื่อนว่าตัวเองมี ultimate รอบนี้จะได้หรือเปล่าส่งมาเซนโดกับซากุ ส่งไปโอดะสามวิ มากิอยู่ไกลไม่น่าได้ แล้วก็ช็อตสุดท้ายครับผมโอดะได้ไปนะ แล้วก็ไม่ทันแล้วนะเพราะ shot clock เหลือแค่วิเดียวก็เกมนี้เอาแบบเอามาให้ดูกันแล้วก็จะได้เห็นด้วยว่าแบบ ใน rank สูงๆเนี่ย เกมรับมันสำคัญมากๆเลยนะ อย่างเห็นไหมผมต่อเวลาถึงสองรอบนะทำแต้มชนะกันแค่สองแต้มแล้วแต้มยังไม่ถึงยี่สิบแต้มทั้งสองฝั่งเลยจะสังเกตได้ว่าพอเล่นในระดับสูงๆนะอยากให้ไปเน้นกันที่เกมรับนะ คือเกมบุกแหละมันก็สำคัญครับผมแต่ว่าเกมบุกเนี้ยมันก็ถ้าเราบุกเขาได้แล้วเขาบุกเราได้มันก็ไม่มีค่าถูกป่ะเราก็ต้องแบบเขาบุกเราได้เอ้ยเขาเราต้องแบบบุกเขาได้แล้วเขาก็ต้องแบบบุกเราไม่ได้อย่างดูเกมนี้ดิขนาดพวกผมตบกันไปรวมกันยี่สิบสี่นะแต่ฝั่งนู้นก็เก็บบอลรวมกันไปเท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่วะยี่สิบสามไม่ไม่ถึงยี่สิบเอ็ดอ่ะคิดดูดิฝั่งนู้นก็เก็บได้เยอะเหมือนกันนะแล้วฝั่งผมก็ตบได้เยอะฝั่งเขาก็ตบได้เยอะเหมือนกันคือเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่แบบมันจัดเลยตบยี่สิบสี่ถึงจะชนะต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะเห็นไหมฝั่งนู้นเขาก็เกมรับหนาครับผมไม่งั้นแบบผมตบกันได้ตั้งยี่สิบสี่ลูกผมก็ต้องทำแต้มได้แล้วถูกป่ะแต่ฝั่งเขาอ่ะก็โซนกันดีตบลูกสำคัญสำคัญได้ดีแล้วนีโน่หลอดก็โหเก็บ rebound สองคนแย่งสองคนยังได้สี่ลูกนี่ถือว่าเยอะนะยังไงคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย